สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับสาวโมนะคะหนูมือกูอ้าวหล่อขนาดเลย มาพ่อหนูมือกู วันนี้มาเนี่ยอะอย่างกะ
กินยัง
ย่างวันนี้มาทำหมูย่างก็ค่ะ อันนี้ผสมแล้วนะคะใส่รสดีใส่เกลือแล้วก็ใส่ ใส่ น้ำมันหอยเออคอหมูย่างสดๆเลยย่างลงไปเลยนะคะเออโอ้
ยัง
ชิตาโอ้ หามาได้สี่ชิ้นเน่ะ ใส่ไปเลย รอค่ะ ตื่นเต้นขนาดเลยผมใครนี่ หนุ่ม ป้าหนุ่มเจ้าของหมูย่างก็
รู้จักกะ
ชอบก็ ชอบหมูเพราะว่าชอบเฮา
ชอบหมู
ปิกดอยกำ วันนี้มันยคอหมูย่างเนอะสู่บนดอยใจแล้วแต่ใจ
โอ้
อุ้ยสีมามาแล้วนะป้าหนุ่มป้าหนุ่มมากก็
เนี่ย ใช้เวลาหน่อย
ไม่ป้าหนุ่มมาอุ้มเหมือนป้าป้าหนุ่มอุ้ม
ใช้ เอากรุงเทพ
เม่นเจ้า
อาจจะใช้เวลานิดนึงปิ้น
สาวอะไรอย่างก็
พริกพริกพริก
อ๋อพริกพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าก็อู้พริกขนาดนั้นไม่ใส่มาใส่ที่หมูเดี๋ยวหมูเผ็ด
พริกหมู แล้วพริกไทยเหมือนพริกไทย
พริกไทยพริกไทย
พริกไทยอ่ะพริกไทย
อื ม
โรยเกลือโรยเกลือไหม
มาใส่ เกลือเกลือใส่แล้วมาเข้ม มาใส่แล้ว ป้าหนุ่มถ้าร้านนี้ถ้าร้านนี้จะห้ามเฮาไปเป็น
ห้องผมมีผักนะ
ถ้าร้านนี้จะห้ามเฮาไปเป็นภรรยาก็
ไม่
เฮาเนี่ยก็เข้าเก่งนะ
เนี่ยก็ข้าวเก่งแต่บ่มีผักก็บ่เอา
ภาษาภาษาภาษากลางภาษากลางสามสองหนึ่ง action ถ้าป้าหนูเนี่ยเฮาเนี่ยก็เข้าลำขนาดเฮาเนี่ยลำเนี่ย จะเอาไปเป็นภรรยาก็
ไม่ คุณทำกับข้าวไม่มีผักให้ผม
ผัดผัดผัดอยู่บ้านไปบ้านเฮากันได้นะ
อืม ผัก
ผักอยู่บ้าน
สลัด
สลัดผักอยู่บ้าน
ไม่มีผักเลยเหรอผักชีต้นหอม
ผัก มีที่บ้าน
ไม่เตรียมเหลือในตู้เย็นไม่มีเลย
มีที่บ้าน
<laughs> ในบ้านนี่ไม่มีเลยกะ
มันมี
มันมีสักอย่าง
มีที่บ้านเฮาจะไปกะลาเจ้า
จะเอาบ้านเนี้ย
ห้องนอนเฮามี Netflix ตัวหนา
หิวข้าวเลยทีนี้
ก็ได้เป็นแฟนคนแถวนี้กันเนาะคุณค่ะ คือคือผู้ ผู้ผู้ผู้อะไรชมพู่อะ มาเดือนนี้สุดแล้วนะจ๊ะนี่ ว้าว จิ้มแบบ ไม่จิ้มนะจิ้ม อืมเต็มสิบฮือตะได
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เต็มสิบฮือตะได
ไม่สิบอ่ะ เข้ากัน
อุ้ย
น้ำซีฟู้ด
อืม
อืม
อืม